มาเร็วๆมาเป่าเค้กให้น้องเมย์
มาเดี๋ยวจะเป่าเค้กน้องเมย์ก่อน
พ่อออกมาเร็ว พ่อไม่ใส่เสื้อเลยใช่ไหมพ่อไม่ใส่เสื้อแน่นอน
พี่แกมก่อนนะ
ฮะ
แม่หนูผมสั้น
เออ นี่เจ้าของวันเกิด เออเอาไป
โอ้หวย
มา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  เม่ยายเรียก <laughs> มาเป่าเค้กก่อน ทำไงลูกทำไงก่อน
ตั้งใจเรียนนะ เรียนหนังสือเก่งๆเป็นเด็กดีของทุกๆคนลูกเรียนหนังสือเก่ง
จ้ะ ขอบคุณค่ะ มาเป่าเค้กเดี๋ยว จ้ะ มา มามามา มาป้า
ไปปอ
เข้ามา
ไปไป
ปิดไฟที่ปอ
ปิดไฟเออ ปิดไฟก่อนเออ เห็นไหมพ่อเข้ามาพ่อเข้ามาเลยเหรอ เร็วเร็วหนึ่ง นับแล้วนะ <laughs> พ่อไม่รู้ว่า หนึ่งสองสามเอา Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เป่าเลยอธิษฐานก่อน พ่อมึงไม่เข้ามาเลยพ่อมึงกลัวอะไร เฮ้ยมึงมึงลองยังไงเมื่อคืนนะ ไม่เอาสิมึงลองไง Happy birthday สิ่งหมาเมื่อคืน
Happy birthday มาเกิด Happy birthday
อธิษฐานแล้วอธิษฐาน
ขอให้สวยโตไปเป็นทรงซ้อ
ไม่เอาไม่เอาตรงคอขอร้อง
เอาเป่าเลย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 
โอเค
เปิดไฟเลยเปิดไฟเลย
ไปพี่ได้เกต่อ
เอาเอามีดมาตัดมันไม่มีแนวตัดเขาไม่ได้ให้แนวตัดเลยเธอ
ไม่อะไรพูดไปครับลูก
แม่ขอขอถ่ายรูปก่อนนะ แม่ถ่ายรูปไหมนะ
อืม
ผมอ่ะ
ถ่ายรูปมา
โอ้ยวาง
ไม่จะถ่ายรูปกับน้อง น้องถือ
อุ้ยเดี๋ยวรูดเดี๋ยวก็ไม่ได้กิน
เดี๋ยวกูจะเป็นความหวังของทีมได้
แล้วเราเดี๋ยวจะไปเอาเงินก่อนนะ
ซื้อร้านค้าออนไลน์เลย
แม่ถ่ายรูปให้หน่อย
ถ้าเอาปืนยิง
ไอ้ซองเก็บไปดีเดี๋ยวซองน้องร่วงเดี๋ยวซอง
เงินไม่ถ่าย ไม่ถ่ายค่ะ
ค่าอะไรเนี่ย
มายืมมากา